นี่เด็กที่ไหนเนี่ย
<laughs> ลูกฉันเองค่ะ
ฮะ ลูก ใครอนุญาตให้เธอเอาลูกมาเลี้ยงที่ทำงาน
คือผู้จัดการคะ ฉันขอโทษนะคะ คือพ่อของลูกฉันเพิ่งเสียไปค่ะ เลยไม่มีใครช่วยฉันดูแลลูก ฉันก็เลยต้องเอาลูกมาทำงานด้วยค่ะ
ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าใครจะเป็นหรือจะตาย ฉันสนแค่ว่าเธอเป็นรปภทำงานกินเงินเดือนของบริษัทนี้ เพราะฉะนั้นเธอไม่มีสิทธิ์เอาลูกมาเลี้ยงที่ทำงาน
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการเห็นใจฉันหน่อยนะคะ หรือว่า จะสงสารเด็กก็ได้อะค่ะ ถ้าฉันมีทางเลือกอะฉันไม่ทำแบบนี้หรอกนะคะ
ฉันไม่เห็นใจใครทั้งนั้นแหละ เธอเลือกเอาแล้วกัน ว่าเธอจะทำงาน หรือว่าจะให้ฉันไล่ออกแล้วกลับไปเลี้ยงลูกที่บ้าน
ผู้จัดการคะ คือ ลูกฉันก็ทิ้งไม่ได้ งานฉันก็ทิ้งไม่ได้ค่ะ ผู้จัดการอย่าไล่ฉันออกเลยได้ไหมคะ คือช่วยอนุโลมให้ฉันกับลูกได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยจะเอาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานเนี่ย เธอก็ต้องจ่ายเงินคืนค่าจ้างที่บริษัทจ่ายให้เธอมาครึ่งหนึ่ง ฉันจะถือว่าเธอเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพ
เออ ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ คือค่าแรงวันหนึ่งของฉันก็สี่ร้อยครึ่งหนึ่งสองร้อยเลยนะคะ
ก็ใช่อะสิ นี่ฉันถือว่าอนุโลมให้เธอสุดๆแล้วนะ
ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ดีมาก เงินเนี่ยฉันจะเอาไปคืนให้บริษัท ส่วนวันต่อไปถ้าเธอจะเอาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานเนี่ย เธอก็ต้องจ่ายวันละสองร้อยตามนี้นะ จะเอาเงินไปคืนบริษัททำไมให้โง่
เอวาลูก วันนี้ เราเหลือเงินไม่เยอะแล้วอะวันนี้ลูกกินไข่ไปก่อนนะ
เฮ้ย ป้า ระวัง เอาไข่ฉันแตกหมดเลย
อุ๊ย ป้าคะ ฉันขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันแค่ดึงป้าหลบเพราะว่ากลัวโดนรถเฉี่ยวแค่นั้นเองค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าจ่ายเอง หนู เมื่อกี้อ่ะป้าขอบใจมากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้หนูอ่ะป้าโดนรถเฉี่ยวแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะป้า แต่หนูขอโทษด้วยนะคะ ที่เป็นต้นเหตุทำให้ไข่ป้าแตกอะค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าจ่ายเอง ไข่ถุงละร้อยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะป้า
เอ้า กระเป๋าตังค์ฉันไปไหนล่ะเนี่ย
อ้าว อ้าวป้า อย่าบอกนะว่าจะมาเล่นมุกกระเป๋าตังค์หายแล้วชิ่งไม่จ่ายอะ
ไม่ใช่ ป้าไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย สงสัยป้าไม่ได้หยิบมาจากบ้านน่ะ ป้าขอกลับไปเอาได้ไหม
ไม่ได้ป้า เกิดป้าไม่กลับมา ฉันก็ซวยนะสิ
ป้าไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย
ใครจะไปรู้ล่ะป้า
เอ่อ เจ๊คะ เดี๋ยวค่าไข่ที่แตกเนี่ย ฉันจ่ายเองค่ะ
หนูจะมาจ่ายให้ป้าทำไม
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเองก็มีส่วนทำให้ไข่หลุดมือป้าจนตกแตกอะค่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายเองนะคะ
ไม่เป็นไร หนูทำไปเพราะหนูช่วยป้าไม่ให้โดนรถเฉี่ยว ไม่ต้องมารับผิดชอบแทนป้าก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะป้า ไหนๆหนูก็ช่วยป้าแล้วอะก็ช่วยให้สุดๆไปเลยละกัน จะได้ได้บุญกับเขาบ้าง
ขอบใจมากนะหนู ขอบใจจริงๆ
นี่ค่าไข่ที่แตกร้อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ฉันขอซื้อเพิ่มอีกยี่สิบบาทจ้ะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะเอ่อฉันไปก่อนนะจ๊ะป้า ไปลูก ระวังนะ พรุ่งนี้ต้องจ่ายเงินให้ผู้จัดการอีกสองร้อย ไหนจะค่าข้าว ค่าน้ำอีก แล้วแบบนี้จะพอซื้อนมให้เอวาไหมเนี่ย เอ่อ ผู้จัดการคะ
อะไร
คือพรุ่งนี้ฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมคะ ค่าที่เอาลูกมาทำงานด้วยค่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คือช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีเงินนะคะ เงินเก็บก็มีไม่ถึงพัน ไหนจะต้องซื้อนมให้ลูกอีกอะฉันขอค้างไว้ก่อนได้ไหมคะ
เฮ้ย ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเธอจะเอาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานเนี่ย เธอก็ต้องหามาจ่ายให้ได้
ฉันทราบค่ะ แต่ฉันขอจ่ายทีหลังได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย เธอหามาจ่ายให้ฉันไม่ได้เนี่ย ฉันก็จำเป็นต้องไล่เธอออก แล้วก็หาคนที่ไม่มีภาระเนี่ยมาทำงานแทนเธอ
ผู้จัดการ
ตามนี้นะ
โอ๊ย ทำไงดีอะ เอวาลูก เราจะทำยังไงกันดี
จ่ายมา
ผู้จัดการคะ
ไม่ต้องมาเรียก ฉันไม่สงสารหรอก จ่ายมาซะดีๆ
เอ่อผู้จัดการคะฉันขอจ่ายแค่ร้อยเดียวก่อนได้ไหมคะ
เธอนี่ยังไงเนี่ยฮะ พูดไม่รู้เรื่องหรือไง
คือผู้จัดการทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็เหลืออยู่แค่ร้อยเดียวค่ะช่วยเห็นใจกันหน่อยได้ไหมคะอย่าใจจืดใจดำนักเลย
นี่ เธอว่าฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ มาลูก
ถ้าเกิดว่าเธอจะเอาลูกมาทำงาน แล้วไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ย เธอก็ออกไปเลย ฉันไล่เธอออก
ผู้จัดการคะผู้จัดการอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้จัดการไล่ฉันออกอะแล้วฉันกับลูกจะทำยังไงอะคะ
มันก็เรื่องของเธอ ลูกเธอ ไม่ใช่ลูกฉันนี่
นางหนูเกิดอะไรขึ้น
ป้าป้ามาที่นี่ได้ไงอะจ๊ะ
เรื่องนั้นน่ะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องของเองหรอก
แล้วนี่ป้าเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
แล้วเองเป็นใคร
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันกำลังจะไล่ลูกน้องที่ไม่ทำตามกฎออก ป้าอย่ามายุ่งดีกว่า
ทำตามกฎยังไง
คือฉันเป็นรปภอยู่ที่นี่อะจ้ะแล้วสามีฉันก็เพิ่งเสียไปไม่มีคนดูแลลูกฉันก็เลยต้องเอาลูกมาทำงานด้วยแต่แลกกับการที่ฉันต้องคืนเงินให้บริษัทครึ่งหนึ่งของค่าแรงที่ฉันได้แต่วันนี้ฉันไม่มีเงินจ่ายผู้จัดการก็เลยไล่ฉันออกอะค่ะ
นางหนู นี่เองลำบากขนาดเนี้ย วันก่อนเองยังอยากช่วยป้าอีกเหรอ
ช่างมันเถอะจ้ะป้าเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอะ
แล้วบริษัทมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอเรียกเงินคืนจากพนักงานเนี่ยนะ
แล้วป้ามายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะ แก่ก็อยู่ส่วนแก่ดีกว่านะป้า
ฉันจะยุ่งเองจะทำไม นางหนูเรื่องลูกอ่ะเดี๋ยวป้าดูให้เองนางหนูไม่ต้องลาออก
<laughs> ป้า คิดว่าตัวเองเป็นใครเหรอฮะมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้รปภคนนี้ไม่ต้องลาออก
ฉันมีสิทธิ์มากกว่าเองก็แล้วกัน
หมายความว่าไง
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับเนี่ย
เอ่อท่านประธาน
แม่จะมาทำไมไม่โทรหาผมก่อนล่ะ
ฮะ เอ่อ นี่แม่ท่านประธานเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นแม่ประธานบริษัทนี้ใหญ่พอหรือยัง
แล้ว นี่มันเกิดเรื่องอะไรครับเนี่ย
เออ แต่ป๋อมาก็ดีแล้วแม่ขอถามอะไรหน่อยสิ ว่าบริษัทของแกน่ะ มีกฎเรียกเงินคืนครึ่งหนึ่งจากรปภที่เอาลูกมาทำงานด้วยเหรอ
ฮะ อะไรนะครับ เก็บเงินคืนครึ่งหนึ่ง ผมไม่เคยออกกฎอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วนี่ คุณบิวเอาลูกมาทำงานด้วยเหรอครับ
เอ่อดิฉันขอโทษนะคะท่านประธาน พอดีว่าสามีดิฉันเพิ่งเสียค่ะ ไม่มีคนช่วยดูแลลูก ฉันก็เลยต้องเอาลูกมาทำงานด้วยอะค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่แจ้งผมก่อนล่ะ ผมจะได้รับรู้ แล้วก็อนุโลมให้คุณได้
อ้าว ฉันคิดว่าผู้จัดการแจ้งท่านประธานแล้วนะคะ เพราะผู้จัดการบอกว่าถ้าจะเอาลูกมาทำงานด้วยเนี่ย ต้องจ่ายเงินคืนให้บริษัทครึ่งหนึ่ง ฉันก็เลยจ่ายผ่านผู้จัดการไปอะค่ะ
เดี๋ยวนะ ทำไมผมเห็นรู้เรื่องนี้เลยอะ คุณแอน นี่คุณเก็บเงินจากพนักงานเหรอ
เออคือว่า
นี่ท่านประธานไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ไม่ครับ บริษัทไม่มี นโยบายในการเรียกเก็บเงินคืนจากพนักงานนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเอาลูกมาเลี้ยงเนี่ย คุณก็แค่ติดต่อผมโดยตรง ผมจะได้หาทางออกให้คุณได้
งั้นก็เท่ากับว่า ผู้จัดการคนนี้โกหกแม่โกหกแม่หนูคนนี้ และก็โกหกบริษัทอย่างนั้นเหรอ
ผู้จัดการ นี่ผู้จัดการหลอกฉันเหรอคะ
แบบนี้มันทำเกินหน้าที่ไปหน่อยนะครับคุณแอน แถมยังเป็นการเอาเปรียบพนักงานอีก
เออท่านประธานคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะท่านประธาน ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะ
หืม ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอแต่เท่าที่ฉันเห็นและได้ยินน่ะฉันว่าเธอตั้งใจมากกว่านะ
ขอโทษนะคุณแอน แต่พฤติกรรมของคุณที่ไม่ซื่อสัตย์เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการในบริษัทผมแล้วล่ะ ผมไล่คุณออก
ท่านประธาน
เชิญครับ
เพราะแกคนเดียวเลยทำให้ฉันโดนไล่ออก
เพราะตัวผู้จัดการเองต่างหากค่ะ ถ้าผู้จัดการไม่คิดโกงคนอื่นอ่ะ ก็คงไม่มีจุดจบแบบนี้หรอก
ส่วนคุณ โทษฐานที่เอาลูกมาทำงานโดยที่ไม่แจ้งบริษัทก่อน คุณเองก็ต้องได้รับโทษเช่นกัน
ขอ แม่ขอแม่หนูคนนี้ไว้สักคนเถอะนะ
ทำไมล่ะครับ
แม่หนูคนนี้เป็นคนดีเมื่อวานน่ะแม่เกือบถูกรถเฉี่ยวแม่หนูคนนี้เขาก็ช่วยแม่ไว้แถมยังจ่ายค่าไข่ให้แม่อีกเพราะแม่ลืมเอากระเป๋าตังค์ไป แม่หนูคนนี้ลำบากอย่าไปซ้ำเติมเขาเลยนะลูกนะ
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงจ้ะ
ก็ได้ครับ งั้นผมจะไม่ลงโทษคุณ ผมเป็นแค่แม่ผมนะ แล้ว เรื่องที่คุณเอาลูกมาทำงานด้วยเนี่ย คุณจะทำยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ช่วยเลี้ยงเด็กเองแม่แก่แล้วไม่มีอะไรทำเล่นกับเด็กอ่ะจะได้หายเหงา
คุณป้าคะ มันจะเป็นการรบกวนคุณป้าเกินไปไหมคะ
ไม่เป็นไร ป้ายินดี
หนูขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ ที่คุณป้าเมตตาหนูกับลูก
ยินดีจ้า
ถ้างั้นผมตามใจคุณแม่แล้วกันนะครับ
ไปไปกับยายเดี๋ยวยายซื้อขนมอร่อยอร่อยให้กินนะ ไปเร็ว